ครับก็ จากคลิปที่ แสดงเรื่องส่วนลดนะครับ ก็มีคำถามมาจากทางบ้านนะครับ บอกว่า ถ้าเป็นจำนวนสินค้าต่อด้วยช่องราคาต่อหน่วยนะครับ ต่อด้วยช่องส่วนลด แล้วสุดท้ายเป็นช่องจำนวนเงินนะครับ อยากทราบว่าต้องใช้สูตรแบบไหนนะครับ เป็นคำถาม จากคุณวันดีนะครับ คุณวันดีถามไว้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูว่าทำยังไงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ผมจำลองให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมสร้างตารางและเมคขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือช่องแรกเนี่ยตามที่คุณวันดีแจ้งมานะครับ ช่องที่หนึ่งเป็นจำนวนนะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องที่สองเนี่ย เป็นช่องราคาต่อหน่วย นะครับ ช่องนี้นะครับ ราคาต่อหน่วย นะครับ สมมติว่า เอ่อหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ นะครับคำถามคือคุณวันดีอยากรู้ว่าช่องสุดท้ายเนี่ย <coughs> ช่องสุดท้ายใส่สูตรยังไงนะครับโทษทีนะฮะช่องสุดท้ายที่ใส่สูตรยังไงนะครับ ก็วิธีการนะครับง่ายมากครับก็คือ สูตรในช่องนี้นะครับ ที่เห็นเป็นเก้าสิบบาทนะครับ สูตรนะครับมาจากเอาราคาป้ายนะครับ นะครับ ราคาป้ายเนี่ยคูณจำนวนให้เสร็จนะครับ คูณจำนวนให้เสร็จ นะครับ ลบนะครับ ราคาป้ายคูณจำนวนคูณเปอร์เซ็นต์ส่วนลด นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองก้อนเห็นไหมครับก้อนแรกก็คือราคาป้ายคูณจำนวนไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ลบเนี่ยลบตรงกลางนะครับ นะครับ วงเล็บซ้อนที่อยู่ข้างในนะฮะก็คือราคาป้ายคูณจำนวนกันก่อนนะครับ แล้วก็มาคูณด้วยส่วนลดส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์คือช่อง ดี สาม คือช่องนี้ ช่อง สิบเปอร์เซ็นต์ คือช่อง ดี สาม นี่นะครับเห็นไหมฮะ ผมจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาคูณด้วย ดี สาม นะครับ แล้วก็ครอบวงเล็บอีกชั้นหนึ่ง นะครับ กลายเป็นมีสองวงเล็บนะครับ วงเล็บที่หนึ่ง ราคาป้ายคูณจำนวนลบราคาป้ายคูณจำนวนคูณเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเห็นไหมฮะ นะครับ แล้วก็ใส่ enter ลงไปนะครับ เห็นไหมผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะมาลองพิสูจน์กันดูนะครับ อันนี้ซื้อหนึ่งชิ้นนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับ เวลาเขาลดเขาลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดสิบบาทจริงไหมฮะ ก็จะเหลือเก้าสิบบาทเวลาจ่ายเงินจริงนะฮะ นะครับ สมมติว่าผมแก้ราคาใหม่นะครับ แก้ราคาเป็น ลูกค้าซื้อ สองชิ้นนะครับสองชิ้นนะผมใส่เลขสองแล้วกด enter นะครับ ราคาต่อหน่วยคือหนึ่งร้อยบาทนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยคูณสองนะครับได้สองร้อยใช่ไหมครับ เวลาเขาลดเนี่ยก็ลดเป็นสองชิ้นก็คือยี่สิบบาทเนาะก็จะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแบบนี้ นะครับ สูตรที่ได้ก็เป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ ก็คือมันจะเป็นสองก้อนนะครับ ก้อนที่หนึ่งนะครับก็คือ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือราคาป้าย คูณจำนวนไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็กลายเป็นราคาเต็มของมันนะครับ ลบกับส่วนลดนะครับนี่ก้อนนี้คือส่วนลดก้อนหลังในส่วนลดนะครับ ส่วนลดคิดยังไงก็คือ เอาราคาป้ายนะครับ คูณจำนวนไปเลยครับ แล้วก็คูณด้วยส่วนลดนี่นะครับ ส่วนลดคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในช่อง ดี สิบ นะครับ ก็เป็นว่าพูดผิดฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่อง ดี สาม นะครับโทษทีนะครับ อยู่ในช่อง ดี สาม ก็คูณ ดี สาม เห็นไหมฮะ นะครับก็เลยเอาราคาป้ายลบกับส่วนลดได้เป็นราคานี้ นะครับ ซื้อของหนึ่งร้อยบาทสองชิ้นนะครับเขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยกลายเป็นลดไป เหลือแค่นี้ นะครับลดไปยี่สิบบาทเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเวลาจ่ายเงินจริง นะครับโอเคนะครับลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ นะครับขอบคุณสำหรับคำถามจากคุณวันดีนะครับก็เฉลยให้แล้วนะครับเป็นแบบนี้ นะครับลองทำตามดูนะครับ นะครับไม่ยากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ